วุฒิสภาจัดพิธีบำเพ็ญกุศล 15 วัน ปัณรสมวาร ทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา ณ ห้องจัดเลี้ยง 102-104 และบริเวณสระมรกตชั้น 1 อาคารรัฐสภา นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูป พร้อมคณะกรรมาธิการทุกคณะ สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต ครบปัณรสมวาร 15 วัน ภายในพิธี สมาชิกวุฒิสภา พร้อมผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า แด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป จากวัดจันทร์สโมสร ก่อนเริ่มพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร ทั้งนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและผู้ร่วมพิธีต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง